โอเค สวัสดีครับ หลังจากที่เราไม่ได้เจอกันมาประมาณ 2 เดือนนะครับผม ก็ต้องขออภัยไปอย่างสูงนะครับสำหรับเกม Vesteria เนาะ แล้วก็ช่วงนี้ผมไปติด Genshin Impact ด้วยนิดหน่อยก็ ถ้าใครอยากจะให้ทำก็บอกได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิป Genshin ออกมาให้เนาะ ส่วน Vesteria นั้นผมเพิ่งจะกลับมาเล่นเมื่อไม่นานมานี้เอง พอดีว่าเห็น map มันเปลี่ยนใหม่ก็เลยใช้เวลาสำรวจไปนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ หลายๆคนในคลิปที่แล้วเขาบอกว่า Mush Town เอ้ยไม่ใช่สิ Mushroom Forest ไปไม่ได้ใช่ไหมครับ แล้วก็ไม่มีคนทำคลิปสอน แล้วตอนนี้ผมเจอแล้วด้วย ผมรู้แล้วว่า Mushroom Forest กับ Mush Town เนี่ย มันไปยังไง แล้วก็ map มันเปลี่ยนไปในทางไหนบ้าง เดี๋ยววันนี้ผมพาไปทัวร์ map นะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้า ผมจะพาไปจุดเรียนคลาสต่างๆ เพิ่มนั่นแหละ ตอนเวล30 เนาะ แล้วก็เดี๋ยวมีคอมเมนต์นึงเขาบอกว่าคลาสอะไรดีสุดนะครับผม อันนี้เดี๋ยวไปทำคลิปอื่นเนาะ โอเคสำหรับในวันนี้ก็เร็วๆไปเลยนะครับ ไม่ตัดต่อไม่อะไรทั้งนั้นแหละ เดี๋ยวเร็วๆไปเลยนะฮะ เริ่มที่คำถามแรกที่ทุกคนถามมากันเยอะมาก พี่ครับช่วยหน่อยครับ เขาบอกว่า Mush Town กับ Mushroom Forest ไปไม่ได้ map มันเปลี่ยนใหม่ใช่ไหมฮะ ก็ map มันไม่ได้เปลี่ยนใหม่หรอกครับ มันก็แค่รวม จริงๆแล้วเนี่ยที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ย ตรงเนี้ยเนี่ย area ตรงนี้กลมๆตรงนี้ครับ เนี่ยคือ Mush Town ถ้าเกิดเราออกนอกโซนไปปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยนโซนละ ประมาณนั้นเอง ชึบ อ่ะ ออกมาก่อน ชึบ ตอนนี้เนี่ยมีอีเวนต์อะไรสักอย่างซึ่งผมก็ไม่รู้ไม่ได้เล่นนะฮะ สำหรับคนที่งงว่า Mush Town หรือ Mushroom Forest ไปทางไหนนะครับ ทางนี้ทางเข้าเมืองมาตรงนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเราวิ่งออกมาอย่างเงี้ย เราเจอกับบ้านคุณลุง ตรงนี้ก็คือเหมือนเดิม ตอนที่เราเล่นเกมครั้งแรกใช่ไหมเอ่ย เราก็ตอบว่าใช่นั่นเอง เนี่ยตรงเนี้ยวิ่งเข้าเมืองไป โอเคนั่นคือเรื่องปกติ แต่ถ้าเกิดเราวิ่งสวนกลับมานะครับ วิ่งสวนวิ่งสวนฮึบโอ้ยติด นี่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 วิ่งสวนมาตรงนี้ นั่นไง เห็นไหม นี่ครับผมทางไปเมืองกลางหรือนิวกราฟนั่นเอง ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละนะครับ ส่วนเดี๋ยวค่อยเข้าไปในเมืองเนาะ Mush Town เนี่ยวิ่งตรงมาเลยครับ เราเกิดเราเข้าเมืองไป เราวิ่งไปทางเดิม เราก็วิ่งไปทางเดิมนั่นแหละครับ เดี๋ยวเร่ง speed คลิปให้แล้วกันเนาะ ตามนั้นแหละ โอเค พอไม่เร่งดีกว่า <laughs> ก็นี่แหละ ตรงนี้ครับ ถ้าเกิดเราถึงตรงนี้เนาะ เราแยกตรงเนี้ย เราเข้าไปเลย เราก็เจอป่าเห็ดแล้วครับ เนี่ย ตรงเนี้ยก็กลายเป็นที่สำหรับฟาร์มของมือใหม่ไปแทนแล้วนะฮะ ตรงนี้เลย นี่ หรือถ้าเกิดใครออกจากเมืองมาก็จะปึ๊บ นี่ ทางนี้ ทางเดิมเลย ทางที่ผมเคยสอนไปทางเดิม เราวิ่งมาจากตรงเมือง เราวิ่งออกมา ปกติตรงเนี้ยจะไป Mushroom Forest ใช่ไหมครับ แต่เราเปลี่ยนใหม่ เราแยกตรงนี้มาแทน ปึ๊บ ตรงนี้เราจะเจอกับที่ฟาร์มของคนเลเวล1เนาะ ส่วนคนเลเวลที่มากกว่านั้นแล้วที่ผมแนะนำไปเนาะ ก็วิ่งขึ้นไปครับ มันก็จะมาเจอกับเห็ดเลเวลต่างๆมากมาย เห็ดเปลี่ยนโมเดลใหม่ด้วยเนี่ยผมเพิ่งรู้ วิ่งขึ้นมาปุ๊บตรงนี้ถ้าเกิดเราวิ่งเข้าทางเกตทางเดิมปุ๊บเราจะทะลุตรงนี้เนาะ ซึ่งก็จะมี NPC เห็ดอยู่ตรงนู้นเนี่ยตรงนู้นก็มันก็ไม่มีอะไรครับคุยกับมันไม่ได้ เดี๋ยวติดสีลูก คลิปนี้ก็อาจจะตัดต่อน้อยนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาด้วยเนาะ นี่เราขึ้นมาข้างบนตรงนี้เราจะเจอกับปราสาทตรงนี้คุ้นๆไหมเอ่ย เนี่ยปราสาทตรงเนี้ยคุ้นๆไหมเอ่ยเนี่ยตรงเนี้ย ข้างหลังมาครับ Elder Guardian จะมาอยู่ตรงนี้แทน เนี่ย ป่า Elder ป่าปู่จะอยู่ตรงนี้นะฮะ เนี่ยตรงเนี้ยใกล้ๆตรงนี้แหละ แล้วก็ส่วนวิ่งมาข้างๆ เด้งเฮ้ยไม่เอาอย่างนี้ดิ ข้างหน้า ไม่เอาอย่างนี้อ่ะปึ๊บ โลดไม่ใช่อย่างนี้ ช่างมันเถอะวิ่งไปปกติดีกว่า ปึ๊บ โอ้โหปาร์ตี้เด็กใหม่ฉันช่วยนายเอง ขอบคุณครับ ผมไม่เห็นเห็ดอีตัวเล็กเลยนะช่วงนี้ไม่เจอนะ อ๋อนี่ ผมไม่ค่อยแน่ใจนะครับว่าอีเห็ดตัวเล็กเนี่ยมันไปเกิดตรงไหนเนาะ รู้สึกว่ามันจะ spawn ตาม map พวกนี้แหละทั่วๆไปตรงนี้ครับ สรุปง่ายๆก็คือถ้าเกิดคุณจะฟาร์มตอนนี้ผมเจอแค่2ที่เนาะ ฟาร์มเห็ดเลเวล1ก็คือตรงนี้ ตรงนี้เลย กับ Elder ซึ่งจะอยู่ข้างบนหลังปราสาทตรงนู้น นะฮะ เนี่ยตรงนู้นตรงนู้น ตรงนู้นตรงนู้นอ๋อนี่ไงไอตัวเล็กก็เกิดตรงนี้ไง หรือว่ามันแบ่งโซนกันวะใช่ไอตัวเล็กเกิดตรงนี้นะครับ ก็คือมือใหม่เวล1ฟาร์มตรงนี้ ส่วนพอเวลเยอะประมาณ 5-6 ก็มาฟาร์มตรงนี้ เนี่ย 3-4 พอฟาร์มถึงเวล7ถึง10ก็ขึ้นไปข้างบนตรงนู้น แค่นั้นเอง นะฮะเนี่ยขึ้นไปข้างบนตรงนู้นเนี่ยตรงนู้นก็ไปฟาร์ม Elder ให้เวล10พอเวล10แล้วปุ๊บเราก็วิ่งกลับ ทางเดิม วิ่งโลดวิ่งโลดนะครับ อยากมีกล้วยอ่ะเขาอัปเดตให้ซื้อกล้วยได้ยัง ผมไม่อยากจะไปลงดันแมงมุมเพื่อฟาร์มจังเลย เอาตรงนี้มี quest ก็อย่าลืมไปทำกันนะฮะ จอก็อาจจะแปลกๆหน่อยเนาะเพราะว่าจอผมซื้อจอมาใหม่แล้วมันเป็นจอ LED แล้วมัน ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับเข้าไปเลย Gate Crossroad ตามนั้น Gate Crossroad ตรงนี้ เปลี่ยนนะครับใช่ตรงนี้เปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะฮะเดี๋ยวปิดแชทไปก่อน ปิดยังวะแชท เน็ตฉัน ตรงนี้ Gate Crossroad เปลี่ยน สังเกตไหมเอ่ยมันเปลี่ยนยังไง ปกติเราเข้ามา <laughs> เราจะไม่มาอยู่ตรงนี้ แน่นอนว่าเราจะไม่เข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับ ปกติเราเข้ามาเนี่ยเราจะเจอกับ ไม่ใช่ตรงเนี้ย คือมันไม่ใช่ตรงนี้ครับ ตรงนี้เนี่ยกลายเป็นที่กลางสำหรับจะเข้าเมืองกลางหรือว่าจะไปเรียนคลาสต่างๆเนาะ ใช่แล้ว ก็ถ้าเกิดคุณวิ่งตรงมาตรงนี้ เราจะเจอกับสามทหารเสือ ซึ่งก็จะมาอยู่ตรงนี้แทนเนาะ หัวหน้าหน่วยนักเวทอะไรต่างๆ ส่วนคุณนี่ <laughs> ขอโทษด้วย หุ่นไล่กาเนี่ยก็จะมาฟาร์มข้างหลังตรงนี้แทนนะครับ เห็นไหม มันยังอยู่เป็น map เดิมเห็นปะกล่องเดิมยังอยู่นะครับ ตรงนี้นั่นเอง ตรงเนี้ย หุ่นไล่กาก็จะขึ้นตรงนี้ แล้วก็ไปเมืองกลางอ่ะ ก็เข้าตรงนี้แทนครับ เนี่ย ตรงเนี้ย เข้าตรงนี้แทนเนาะ เนี่ย วิ่งเข้าไปจะถึงเมืองกลางละนะครับ ก็อ้ออย่าลืมนะครับ ยังเป็นเหมือนเดิม ไม่ถึงเวล10อย่ามา ระวังโดนไอ้นี่เตะก้านคอหักนะครับ ผมช่วยอะไรไม่ได้นะครับ ส่วนการไปเรียนเนี่ย คล้ายๆเดิม ค่อนข้างจะคล้ายๆเดิมเลย เรามาเจอรูปปั้นตรงนี้เราก็แยกซ้ายใช่ไหมใช่ๆเราแยกซ้ายออกมา เราวิ่งตามทางไปเหมือนเดิมเลย ปึ๊บ เนี่ยเราก็จะมาเจอกับ3ทางเหมือนเดิมเลยนะครับ3ทางเลย เนี่ย 1 2 3 3ทางครับ ไปเรียนเหมือนเดิม เหมือนเดิมทุกอย่าง จากความเข้าใจของผมน่าจะเหมือนเดิมนะ เพราะว่าเมื่อกี้ผมไป survey ที่ Class Warrior มามันเหมือนเดิมไง เดี๋ยวขออนุญาตนิดหน่อยนะครับ <laughs> ถ้าเกิดมันไม่เหมือนเดิมเนี่ยเดี๋ยวก็ยาวๆนะก็เดี๋ยวผมจะสำรวจเพิ่ม แต่ถ้าเกิดมันเหมือนเดิมก็เดี๋ยวก็จะตัดจบ part ไว้เท่านี้แหละ แล้วเดี๋ยวก็จะลงเลยนะครับ ส่วน part ต่อไปเดี๋ยวลงเหมือนกัน เดี๋ยวก็จะทำต่อแล้วก็ลงตอนนั้นแหละนะครับ จ๊ะเอ๋เหมือนเดิมไหม เหมือนเดิม ฮ่าฮ่า หมูน้อยสวัสดีครับ เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม นี่เหมือนเดิมเลยครับ ข้อสรุปของคลิปนี้ map ไม่ได้เปลี่ยน มากมายขนาดนั้นนะครับ map ไม่ได้เปลี่ยนมากมาย เปลี่ยนแค่ตรงช่วงแรก แค่นั้นเองนะครับ ส่วนช่วงที่เหลือนั้นจะเหมือนเดิม นี่คือข้อสรุปนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ไม่มีละ เจอกันจ้า ไปละ บ๊ายบาย